การมาเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะการเรียนภาษาอย่างเดียวนะคะ แต่การที่เราได้มาเรียนที่ประเทศของเขาเนี่ย เราจะได้สอดแทรกการเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆ ผ่านกิจกรรมของโรงเรียน หรือว่าผ่านวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นไปในตัวค่ะ วันนี้นะคะพี่พัฒกับเซนเซแล้วก็มีตัวแทนน้องๆจากประเทศไทย เนปาลแล้วก็อิตาลีนะคะ ไปร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนประถม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนสอนภาษาของเราค่ะ ก็เป็นการไปทำปฏิทินค่ะทุกคน เป็นการไปทำปฏิทินล่วงหน้านะคะ เป็นของปีหน้า ซึ่งก็เหลืออีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะเป็นปีหน้าแล้วใช่ไหมคะ ก็คือมีกิจกรรมทำปฏิทินกับน้องๆนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากปฏิทินแล้วเขายังจะสอนทำซองใส่เงินที่เป็นใส่แต๊ะเอียเอาไว้แจก เด็กๆในช่วงปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกิจกรรมด้วยกันนะคะว่า ขั้นตอนต่างๆจะเป็นยังไง แต่ต้องขอบอกว่าถ่ายมาฝากแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะแบบว่าถ่ายติดหน้าน้องๆได้นะคะ พี่พัดก็เลยแบบว่าถ่ายมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนักเรียนประถมที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเราค่ะ วันนี้จะมาทำปฏิทินสำหรับปีหน้านะคะ แต่ก่อนที่จะทำปฏิทินเนี่ยทางเซนเซเขาก็สอนทำซองใส่ เงินอั่งเปาใส่แต๊ะเอียช่วงปีใหม่ก่อนค่ะ ก็คือพี่พัดทำหลายลายเลยนะคะ วันนี้
してますしてます。あ、うさぎね。
เรียบร้อยแล้วค่ะทำมา4แบบนะคะ แบบที่1เป็นลายเหมือนดอกบ๊วยค่ะเห็นไหม
あ、すごい。テレビ電話してるんか。
แบบที่2 <laughs> แบบที่2เป็นลายเหมือนคนใส่ชุดกิโมโนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมังกรทองค่ะ
終わったらみんなで一回撮りましょう。
มังกรแดงนะคะ
集合写真みたいな。どんな竜しようか考えてる。
ออมซัง เอ้ยทำอะไรคะวันนี้
ทำซองค่ะ
ทำซองรับแตะเอียเนาะ
ทำซองรับแตะเอีย
แตะเอียเฮงเฮงปังปังๆนะคะ
รับแตะเอียจากปีนี้ปีหน้าต้องปังนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
書いてるんで、
เดี๋ยวเรากำลังจะทำปฏิทินนะคะ
どんな感じで書いていただいても。
แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างปีหน้าเป็นปีมังกรค่ะ เป็นตัวอย่างปฏิทินรูปมังกรนะคะ
いいよ。
เดี๋ยวพัดจะวาดรูปนี้นะคะ ทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะนะคะ เราจะเริ่ม
お金貯まるみたいな。
ทำ ปฏิทินแล้วค่ะ ก็คือเขาจะมีแบบปฏิทินแบบนี้ให้นะคะ เป็นปฏิทินสำเร็จรูปแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดรูปลงตรงนี้กันค่ะ มาดูผลงานของเราสองคนนะคะไหนโชว์หน่อยค่ะของพี่อ้อ
そうなんや。
อันนี้เป็นดีไซน์
อันนี้ดีไซน์นะคะที่ออกแบบเอาไว้แล้วดูของ
英語もネパールであるんですか？
普通にของจริง
จริงทันทันทัน
ของจริงก็คือสวยมาก
อ่านว่าอะไรคะเนี่ย
โชคดีมีชัยค่ะ
โชคดีมีชัยภาษาญี่ปุ่นเหรอคะแปลว่าอะไรคะ
言語言語แปลว่าสุขภาพแข็งแรง healthy
そうなんですか。
โอเค
สุขภาพแข็งแรง
นี่ของพัดนะคะ
นะ
มังกรหยกของเราเอ้ยมังกรทองของเรานะคะ
家族はみんなネパール人なんですよね。
ปีหน้าขอให้รับทรัพย์รับทองเยอะๆเหมือนดั่งมังกรตัวนี้เลยนะคะ
へえ、
ขอให้รับทรัพย์แบบอะไรนะเท่ามังกรเลยโอเคไหมคะ
ใช่รับทรัพย์เท่ามังกร
なるほど。
จัดไปค่ะ